เคยได้ยินเรื่องลอดใต้บันไดกันไหมครับ ผมจะเล่าให้ฟัง เรื่องนี้เกิดขึ้นกับเพื่อนผมเอง ชื่อไอ้เบิ้ม เบิ้มมันเป็นคนไม่เชื่อเรื่องผีเลย วันนั้นพวกเราไปบ้านร้างหลังหนึ่งกัน ไอ้เบิ้มมันซ่ามาก เดินนำหน้าพวกผมเข้าไปในบ้านเลย "เฮ้ย มีอะไรน่ากลัววะ บ้านก็แค่เก่าๆ" เบิ้มมันตะโกน ตอนนั้นเองที่พวกเราเห็นบันไดไม้เก่าๆ ทรุดโทรมอยู่ตรงหน้า ไอ้เบิ้มมันก็ทำท่าจะลอดใต้บันได ผมรีบห้าม "เบิ้ม อย่าลอดนะ เขาว่ามันไม่ดี" "งมงาย แค่บันไดเอง" มันพูดจบก็ลอดใต้บันไดไป คืนนั้นแหละครับ เรื่องเริ่มขึ้น เบิ้มโทรมาหาผมตอนตี 3 เสียงสั่นเครือ "ช่วยด้วย มีคนอยู่ในห้อง" ผมรีบไปหาเบิ้มที่บ้าน สภาพมันดูไม่ได้เลย บอกว่ามีคนมากระซิบข้างหูตลอดเวลา คอยตามหลอกหลอน สุดท้ายเบิ้มต้องไปทำบุญสะเดาะเคราะห์ยกใหญ่ ถึงได้หายเป็นปกติ เชื่อเรื่องพวกนี้ขึ้นมาเลย จำไว้นะครับ อย่าประมาทกับเรื่องที่เรามองไม่เห็น บางอย่างมันก็มีจริง และพร้อมจะเล่นงานเราเสมอ